ซึ่งมาดูกันดีกว่า นี่ก็เป็นหน้าตาของอัลบั้มเนาะที่เป็นรูปน้องแชงกับอัลบั้ม This is for ของ Twice นั่นเองเนาะ รูปดาฮยอน แล้วข้างหลังที่เขียนว่า This is for เป็นอัลบั้มของครั้งนี้เป็นกับของจะเพลงทั้งหมด 14 เพลงเนาะก็จะแบ่งเป็นซ้ายขวา แล้วก็ปกสีชมพูกับสีฟ้าที่เป็นแบบสวยคือ CD ซึ่งตัว CD อ่ะคือได้เป็นสีนี้เนาะชมพูอมม่วงๆซึ่งมีทั้งหมด 14 เพลงใน track list นี้นี่จะเห็นปะมันจะสะท้อนหน่อยเนาะโปสเตอร์ครั้งนี้สวยมากทุกคนหลับตา คนที่สวยสุดคือมินะ จะบอกว่าจิวหวีรอบนี้สวยมาก เป็นผมสีชมพู แล้วก็เพิ่งเห็นว่า อันเนี้ยเป็น photobook ที่เป็นแชยองใช่ไหม ก็จะเขียนอันเนี้ยเป็นแชยองตามชื่อเพลงที่เขียนว่า This is for ที่เป็นฟอนต์สไตล์ประมาณนี้แล้วด้านหลังก็เป็นอย่างนี้แล้วรูปน้องแช่งสวยมาก เป็นเซตสตูดิโอที่เป็นฉากวอลเปเปอร์เป็นสีแล้วตาน้องแช่งเปลี่ยนสีด้วยนะคนละสีอุ้ยคือ photobook คือแบบ อะไรนะ ID card อะไรอย่างเงี้ย รูปก็คืออยากรู้ไหมเป็นน้องแช่งยังไง แค่นี้พอข้างในก็คือไม่มีอะไรแล้วว่าเป็น lyrics ซึ่งพอยก็คือเราจะไปฟังเพลงกันดีกว่า
คลิปนี้ก็ขอลาการแกะกล่องของอัลบั้ม Twice This is For ไว้เพียงเท่านี้ และคลิปหน้ามารอฟังแล้วกันเนาะว่าเพลงในอัลบั้มเป็นยังไงจากแผ่นซีดีอะ